สวัสดีครับ คลิปนี้พาเบิ่งระบบน้ำฟาร์มหนูครับ ระบบน้ำฟาร์มหนูนะครับเนาะ ผู้ว่ากวบทองครับ นี่ครับผมได้เฮ็ดเพิ่มมาใหม่อ่ะสามท่อนะครับเนาะ พอดีมาเพิ่มท่อเลี้ยงครับท่อเลี้ยงหนูครับผมนี่ สิใส่แบบนี้ครับผม มันจะเปลี่ยนง่ายนะครับเนาะ นี่ครับจุกน้ำจะเป็นแบบนี้ครับ ราคาบ่แพงนะครับเนาะ ลองมา ตอนแรกจะใส่เป็นจุกน้ำหมูครับมันก็ บ่สะดวกก็จังสีครับเนาะก็เลยเอาแบบนี้ครับ ข้างในก็จะเป็น ท่อแยงหินครับหกนิ้วครับผ่าครึ่งนะครับเนาะประกอบครับนี่ ตัวนี้เขาก็เสียบ ตัวนี้เป็นเหล็กกองสี่หุ่นครับ น็อตตัวนี้เป็นน็อตเบอร์สิบนะครับเนาะเป็นตัวจิกไว้ครับ ปึ๊บนี่ครับจังสีแล้วครับ กระบอกปูนทับปึ๊บ ฝั่งนี้กระบอกปูนปิดนะครับเนาะเดี๋ยวสีประกอบให้เบิ้งครับประกอบง่ายครับ นี่ คือกันครับผม นี่ครับ อ่านี่หูนี่จะเป็น ของงอหกหกหุ่นครับผมผมใส่ของงอนะครับเนาะ พวกคนประหยัดกะเพิ่นก็บ่ใส่ครับ แต่ว่าผมว่าใส่ของงอมันจะง่ายครับเฮ็ดเฮ็ดงานง่ายครับนี่ ฝั่งนี้เขาก็เจาะจังซี่ครับให้น้ำ น้ำทิ้งไหลออกมานะครับเนาะ เพื่อบ่ให้ไปเปื้อนทางในครับ นี่ครับ เก่าครับเนาะเป็นเป็นท่อหกหุ่นครับ คือกันครับผม ตัวเฮ็ดมาที่หลังนี่ก็สิดูเรียบร้อยหน่อยนึงนะครับเนาะ หันเฮ็ดก้อนกะธรรมดาครับเฮ็ดใหม่ครับผม เฮ็ดไปกับพัฒนาไปเรื่อยครับ เดี๋ยวสิต่อเดินหน้ามาครับนี่จากคนมาพีนะครับเนาะ เดี๋ยวสิประกอบให้เบิ้งครับผม นี่ครับก๊อกน้ำ จุกน้ำนะครับเนาะจุกน้ำกระต่ายครับสั่งได้ในลาซาด้าครับราคากะ ตกอันละประมาณอันละสิบบาทครับชุดหนึ่งครับมันจะเป็นชุดของมันแต่ว่าเขาไม่ได้ใส่เขาใส่แค่นี้ครับ แล้วก็ใส่ซื้อสายยางครับผมสายยางระดับระดับน้ำครับ เวลาประกอบเขาก็ใส่นี่เลยครับแง่หู้นี่ครับ หู้ตันมาเนาะตันปูนมา นี่ครับยัดเข้าไปเลยครับ โอ้ฟังคุณครับ โอ้มีหอดแมง แก่ใช่เนาะ ปึ๊บ นี่ครับ ให้มันโผล่มาหน่อยเดียวครับนี่เห็นเดือยป่ะครับให้เดือยโผล่หน่อยเดียวครับ หนูสนิทก็กินได้แล้วครับ มันก็ขันน็อตล็อกขันพ่อตึงๆครับ ไม่ต้องแหนนลายมันสิหักมันสิแตกครับกอก อืมจำนี้พอแล้วครับ นี่จำนี้ครับ พอต่อไปครับง่ายๆครับแบบนี้ ผมลองมาหลายแบบแล้วครับ แต่เลี้ยงมาระยะ ห้าหกเดือนครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีหนูจำหน่ายแล้วครับ แต่พี่น้องอยู่ใกล้ๆกัน เขามาแบ่งเอาไปเลี้ยงได้ครับหรือว่าเอาไปกินได้นะครับเนาะ บ้านผมเนี่ยอยู่อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิครับ ตำบลห้วยบงนะครับเด้อบ้านห้วยหว้าครับ พอดีให้แม่เราดูแลไปทาครับ บางอันมันสิเข้ายากครับเดี๋ยวเขา มันใหม่เนาะครับเนาะ เอามันติดน็อตครับนี่หันน็อตออกนะครับ นี่ครับนี่ พอหน่อยเดี๋ยวพอตอนพอแล้วให้ดันกลับเอาดึงกลับก่อน นี่ครับเห็นไหมครับ อย่าให้พอหลายให้พอหลายเขาสิกัดกัดเลนมันสิพังไว้ครับ พอดีมาลงท่อเพิ่ม ซื้อมาอีกสิบท่อที่นี่เพิ่นบ่มีให้ครับได้มาสามก่อนมื้อนี้เอามาส่งอีกก็เลยเอาเอาไว้ก่อนครับเฮ็ด นี่ครับ ค่อยเฮ็ดไปนี่ซ้ำนี่พอแล้ว นี่ก็ใส่นี้ป่ะนี้ ปึ๊บนะพอแล้วเห็นไหมครับดึงย้อนไปนี่ พอนิดเดียวให้พอนิดเดียวครับ แบบนี้สิบ่เมื่อยครับอันนี้ผมก็เฮ็ดให้แม่เราดูแลนะครับเนาะเรา อ่าแม่เราก็เฒ่าแล้วเราก็ ถ้าเอาแบบขวดมันสิเมื่อยครับต้องมากรอกน้ำ อันนี้แค่เติมน้ำในถังครับ นี่ครับ แล้วแล้วนี่ เดี๋ยวสิต่อสายครับ ของงอเขาอยู่ใส่นอกป่านี่มาครับอุปกรณ์พร้อมแล้วได้แล้ว เออมาต่อกันต่อครับ นี่ครับ อันนี้ก็อันสุดท้ายนี่เอาก็อุดอุดไว้ครับ เมื่อกี้ไปปิดหน้ามาครับก็เลยปิดแป๊บเดียวครับ เอาก็จำเลยครับ ถ้าสายยางเนี่ยต้องใส่ในร่มนะครับเด้อนี่ถ้าไปตากแดดมันจะเป็นขีดตะไคร่ครับกับบดีอย่างหนึ่ง แต่ว่าเฮ็ดง่ายครับสะดวก นี่ประมาณนี้ครับแล้วแล้วนี่ ไป ปึ๊บ มานี่ครับ พอดีมัดดึงไว้ตอนนั้นบ่ได้ต่อมาทั้งทีนะครับเนาะ นี่ครับ แต่ว่าอันนี้เขาก็ตัดเลยครับนี่ ตัดแล้วก็เอา สามทางใส่ นี่ครับ มันแน่นต้องค่อยๆยัดแต่ยัดแห้งกับท่อไอ้ ข้อต่อนี่ครับมันสิ งอนะครับเนาะ นี่ ปื๊ด ค่อยๆครับใจเย็นๆ นี่เร็วแล้วครับ ต่อไปอีกครับอีกท่อหนึ่งมานี่ เสียบกันสิครับง่ายๆครับ แต่ก่อน ใส่แบบขวดมันยากครับเมื่อย แต่แต่ผู้มักนะครับเนาะแต่ว่าผมเอาแบบนี้ครับนี่เห็นไหมครับ ไปแต่ไปอีกครับ นี่ตากล้องผมครับนี่ตากล้องขึ้นสีไหนก็ได้ครับ เดี๋ยวตอนนั้นเขาก็เอาลวดมามัดให้มันขึ้นกับท่อนี่ กอไว้จังสิครับ เหมือนกับเอ่อทั้งผลครับผมท้องไปไกลกันเป็นเห็นผล เกี่ยวไว้ครับ นะคือเก่าครับผม ตัดคือเก่าครับ ถ้าเขาซื้อก๊อกน้ำมาไอ้จุกน้ำมานี่เพิ่นสิแถมมาเป็นชุดอยู่แล้วครับ สิมีขอต่อมี จริงๆมันสิมีชุดจังสิครับนี่ มีอันนี้แล้วก็มีอันนี้ครับ อันนี้ อันนี้มาตกชุดละสิบบาทครับ ใส่ก็ถือว่า กระทนอยู่ครับใส่ได้อยู่ดอก กับบ่ใครเสียครับ แต่เขา เขาต้องรักษาอย่าให้สายยางเป็นขีดตะไคร่ครับ นี่คือเก่า นี่แล้วแล้วครับนี่ อะไรครับ
โอเคมันดูจริงๆ
โอ้ครับ ธรรมดาเลยครับตากล้องนี่ นี่เอานี้เออกาวาพอดี กึ่งกลางครับ สายนี้เป็นสายระดับน้ำครับซื้อตาม ร้านค้าทั่วไปมีครับ เบอร์น้อยสุดนะครับเด้อ ระดับน้ำสิมีสองเบอร์ครับอันใหญ่กับอันน้อยบอกเขาเอามาน้อยสุด ถ้าใหญ่มันจะรวมไปหน่อยนึงนะครับเนาะ ผมก็บ่มั่นใจว่ามันจากมิ้นครับ พอดีไปซื้อก็เอาอันนี้ไปเทียบกันเลยครับ พอดีมันสิมีต่อ ต่อทอไปอีกอยู่นะครับเนาะ นี่ครับ นี่ครับอีกทอหนึ่งก็เลยต้องอุดไปก่อนเอาเอา จุกหน้ามาอุดไปก่อนครับนี่ อืมนี่ครับเดี๋ยวแล้ว เดี๋ยวตอนเฮาเฮ็ดท่อพ่นเฮาก็จังเอาเอานี่ออกแล้วก็ต่อไปอีกนะครับเนาะ นี่ก็ถือว่าเสร็จแล้วระบบน้ำระบบน้ำเขาเอิ้นว่าหยังล่ะ อัตโนมัติเป็นว่าเนาะครับเนาะคุณป้าเอิ้นครับ
ดึงตรงๆเนี่ย
เดี๋ยว
ดึงสายมาตรง
โอ้มันต้องเกี่ยวไว้มันมาตรง
ๆไม่ใช่ดู
มันจะมัดไว้จังซี่ครับ ตัวนี้ก็สิมีแนวมาเกาะไว้ครับเกาะไว้ เดี๋ยวเบิ่งตัวผมก็ได้ตัวที่แล้วแล้วนี่แถวนี่ เตรียมนี่ มาเดี๋ยวจะถ่ายเพิ่นเบิ่งเอง โอ้ยบอกไงวะช้าๆนะครับ นี่ครับที่เฮ็ดแล้วแถวนี่ ปื๊ดปุ่นอ่ะ ที่แรกแบบนี้ครับแบบนี้ก็ดีครับนี่แต่ว่ามันอยากแพงนะครับเนาะ ต้องมีทอนั่นนี่น้ำครับ แบบนี้ก็ดีเดี๋ยวไปเบิ่งถังน้ำไปไปเปิดน้ำเนี่ยผู้จัดการ เดี๋ยวให้ผู้จัดการได้เปิดน้ำครับ นี่ครับ น้ำที่ใส่เป็นแบบเป็นถังครับผม เป็นถังเขากับต่อน้ำ นี่ครับเปิดเลย มันก็ชิมีบ่งปล่อยน้ำทิ้งน้ำครับ มีวาล์วน้ำครับเนาะ เปิดแล้วครับเอาแวะเบิ่งหนูจักหน่อย อันนี้หนูเท้าครับหนูเท้า นี่หนูเผือกครับ สนใจพันหนูกะติดต่อสอบถามมาได้ครับ ถ้าสะดวกมารับเองก็ดีครับเพราะว่า ย้ายเราอยู่บ้านเนี่ยคนเลี้ยงนะครับเนาะ อยู่อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิครับอยู่ตำบลห้วยบงครับบ้านห้วยหว้าครับ เขามาเลือกเอาเลยครับ เมื่อกี้เขาปล่อยน้ำมาแล้วครับเดี๋ยวใส่ละ คือบ่ไหลผู้จัดการเอาถือครับ อย่าอย่าไว้เด้อเป็นจีตายแต่ นี่ครับมันสิมีล้มมานะครับเนาะนี่เห็นไหมครับล้มดันเนี่ยกอกตัวนี้ไอ้ น้ำมาแล้วครับนี่ น้ำออกแล้วครับ มีอากาศนะครับเนาะไล่อากาศครับ นี่ครับมาเบิ้งของที่เขาต่อกันไว้ครับนี่ มาแล้วครับนี่ หนูก็จะค่อยกินเนี่ยสิครับ น้ำมันก็จะบออกหลายครับนี่ เฮ็ดให้พอเขาแตะแตะได้เพราะตัวนี้อยากเงาจากหน่อยอยู่แต่ก็ได้อยู่แล้วครับ สั่นก็นี่จักหน่อยก็ได้เดี๋ยว ตั้งไม้ก็ได้ครับง่ายๆนี่ถ้ามันออกไปไรเขาก็ตั้งไม้ครับ คลายน็อตซ้ำนี่ครับ ดึงถอยหลัง เดี๋ยว อ่า อ่าประมาณนี้พอ เฮ็ดอะไรก็เช็คเบิ้งครับ อันนี้ขันแน่นไปมันบีบสายครับเดี๋ยวเอาไหม เอาเบิ้งกันนะเป็นยังไงครับ ที่จริงอันตัวนี้มันอาจจะยาวกว่านี้ครับเนาะแต่ว่ามันมาอย่างสิครับถ้ามันยาวเขาสายสอดสายไปได้หลายก็จะดีมันติดเกลียวครับ ถ้าเขายัดไปปีนเกลียวมันก็ ฉีดยัดเขาหู้บ่ได้ครับ ชั้นนี้ก็ยั่วแล้วครับ อ่ะ ชั้นนี้แล้วครับ พอตึงๆครับ เช็คเบิ้งครับรั่วบ่ซึมบ่ นี่ นะเบิ้งอันพี่ครับอันนี้ นี่ไล่อากาศออกครับ อีกน้ำกิ่งก็จะไหลออกมานี้นี่ครับหูนี่ นี่ นี่เขานี้ เช็ดเรียบร้อยครับผมประมาณนี้ครับผม หลังจากผม เฮ็ดมาหลายแนวแล้วครับก็ลองแล้วก็ว่าแนวนี้ละมันง่ายครับ กอกน้ำกับบ่แพงปานใดครับมันเสียเขาก็เปลี่ยนใหม่ครับเนาะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับขอบคุณที่เข้ารับชมขอบคุณที่กดติดตามครับผมสวัสดีครับ